ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มมาอยู่ที่ฟาร์มอย่างนะครับผม
รัฐนันฟาร์มครับ
รัฐนันท์ฟาร์มนะครับผมอ่ามื้อนี้ก็มาเยี่ยมชมฟาร์มของ พี่ซื้อไว้ยังครับ
พี่หนุ่ยพี่หนุ่ย
อ่ามาเยี่ยมชมฟาร์มพี่หนุ่ยนะครับผมอ่ามื้อนี้ก็มาอยู่ที่บ้านป่าตองนะครับ อันนี้มันขึ้นตำบลยังครับเนี่ยครับ
ตำบลโน้นโน้นทองหลาง
บ้านป่าตองตำบลโนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมนี่ตัวนี้สวยมากนะครับ ตัวเด่นของฟาร์มแกเลยนะครับนี่ ตัวนี้เป็นลูกของ อะไรครับพี่
ที วาย
เป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับ เนี่ยครับผม เป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับ เม็ดสีเข้มมากนะครับผม อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่ตอนนี้
สิบสิบเจ็ดเดือนกำลังจะเข้าสิบแปด
อายุ สิบเจ็ด เดือนจะเข้า สิบแปด เดือนนะครับ กระดูกใหญ่มากครับพี่น้องดูครับ บั้นท้ายดีมากนะครับตัวนี้ บั้นท้ายดีมากนะครับ แข้งขากระดูกใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ หน้าตาหวานสวยเลยนะครับตัวนี้ หนังหนานะครับตัวนี้ เม็ดสีแดงเข้มเลย หลังสันหลังตรงยาวเลยนะครับ ตำแหน่งโคนหางจับสูงดีมากครับผม เนื้อบั้นท้ายนะครับ มีความย้อยของบั้นท้ายดีมากเลยนะครับ กระทู้ขาทั้งขาหน้าขาหลังใช้ได้เลยนะครับผม ให้ดูแผ่นหลัง ไม่เตะใช่ไหมครับพี่ให้เชื่องนะครับว่าตอนนี้ดูครับแผ่นหลัง
เชื่องเชื่อง
แผ่นหลังดีมากครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับนี่ นี่บั้นท้ายเขาครับ เดี๋ยวให้ดูบั้นท้าย ให้บั้นท้ายดีมากโบ๊ทเข้มเลยต้นตัวนี้ ขอบหูมีความโบ๊ทนะครับตัวนี้ ตัวนี้พี่เปิดราคาไหมครับพี่
ไป ยังยังเพิ่งเพิ่ง ขอเก็บดูก่อนว่าจะไอ
เพิ่งเอามาเลี้ยงเนาะ พัฒนา
ผสมอ่าใช่ตอนนี้เป็นสัตว์แล้วรอบหนึ่งละ
ผสมก่อนเนาะ อ๋อ
รอกลับสัตว์นะครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบอร์พี่แกนะครับ พี่ขอเบอร์โทรพี่นะครับ เผื่อต้องการใดมีต้องการมาเยี่ยมชมน้อง อันนี้น้องชื่อว่าน้องอะไรครับนี่
อ่า น้องอ่า น้อง น้องน้ำอ้อย
น้องน้ำอ้อยนะครับเผื่อมีคนเผื่อมีคนอยากเข้ามาเยี่ยมชมน้องน้ำอ้อยนะครับ
หรือว่าน้ำอ้อย
ขอเบอร์โทรพี่ไว้นะครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าเก้าแปด
ห้าเก้าแปด
เก้าสองเก้าเก้า
เก้าสองเก้าเก้านะครับผมนี่ครับผมน้องน้ำอ้อยนะครับโอ้สวยเลยนะครับ
น้องน้ำอ้อย
เม็ดสีแดงเข้มเลยนะครับ ตัวนี้ลำตัวยาวมากนะครับ กระดูกใหญ่ด้วยนะครับ ตัวนี้ผู้หางสวยเลยครับ โอเคครับไปดูตัวอื่น พี่ไปจับท่าตัวนั้นได้ไหม
ใช่อย่างนี้มันมันมันยืนมันยืนมันไปแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูลูก เค เอฟ หกแปด นะครับสวยมากเดี๋ยวผมให้ดูแม่รอนะครับเดี๋ยวให้พี่เขาจัดเอาลูกมารอนี่ อันนี้แม่เขานะครับ อันนี้แม่เขาใช่ไหมครับพี่
ใช่แม่แม่
แม่พัดได้ผสมอีกยังครับนี่
ผสมอ่า ที เค ห้าเจ็ดเก้าไป
อ๋อแม่ผสม ที เค ห้าเจ็ดเก้าไปแล้วนะครับผม โอ้โหแม่นี้ใหญ่มากนะครับแม่นี้
แม่เอาไออาหารให้วัวตัวนี้แม่มันดิมันจะได้ไปกินอาหาร
นี่ครับแม่เขาลำตัวยาวเลยนะครับโอ้ใส่แลมโบ้ห้าเจ็ดเก้าน่าจะมาไกลเลยนะครับตัวนี้
ครับ
นี่ดูบั้นท้ายแม่ครับบั้นท้ายแม่ดีมากนะครับ นี่ครับ โอ้หางลากพื้นเลย หางลากพื้นเลยน้ำน้ำนมดีด้วยนะครับ โอเคจะให้พี่ดูลูกมันลูกมันให้ลูกสวยมากนะครับลูกมันชื่อว่าอะไรครับพี่
น้องเชอรี่สีทอมันเชอรี่
น้อง อ่าเดี๋ยวให้ดูเชอรี่นะครับนี่น้องเชอรี่นะครับ
บอกของ น้องเชอรี่
ตัวนี้ลูก เค เอฟ หกแปด นะครับใครที่ผสม เค เอฟ หกแปด ไว้เดี๋ยวให้ดูนะครับ สวยมากนะครับลูก เค เอฟ หกแปด
เขากลัวไม้แล้ว
เอามือเก่าเลยพี่ได้จับมันดูป่ะพี่ <laughs>
ไม่หรอก
เออ
แมวผ่าเอาผ่าอยู่หันมาดิ
นี่ครับผมนี่ลูกเค
ผ่ามา
เอฟ หกแปด นะครับหนาเลยนะครับตัวนี้
เอาผ่าเอาผ้ามา
หนาบึกบั้นท้ายดีกระดูกใหญ่มากนะครับ
เพิ่งเข้าห้าเดือน
มันคล้ายๆลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เลยอะ
ครับเพิ่งเข้าห้าเดือนเอง เอาที่มา
เพิ่งเข้าห้าเดือนนะครับผมอายุสี่เดือน สี่เดือนปลายๆเข้าห้าเดือนนะครับผม
กำลังจะเข้าห้าเดือนเนี่ย
กำลังจะเข้าห้าเดือนนะครับสี่เดือนปลายๆนะครับตัวนี้ หนามากนะครับกระดูกใหญ่ อายุสี่เดือนปลายๆนะครับผม ยืนเฉยๆลูก นี่ เดี๋ยว ตัวนี้กระดูกใหญ่มากนะครับนี่เออขอเช็ดขยันนะอีหละ เขาอาจจะ ตกใจผมนิดนึงนะครับผม นี่ ตัวนี้นะครับลูก เค เอฟ หกแปด เผื่อท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นผลงานนะครับอันนี้เป็นผลงานของ เค เอฟ หกแปด นะครับ เดี๋ยวให้ดูกระดูกนะครับ เล็บเท้าจิกดีมากเหมือน เค เอฟ สามหนึ่ง เลยนะครับกระทู้ขานี่เหมือนกันเดะเลย นี่ตัวนี้ชีสสวยเลยนะครับตัวนี้ชีสสวยเลย
ไม่เป็นไร
เออไล่มันไปผลได้ไล่หันไปฟังผมกัน จะให้ดูบันท้ายมา
แม่เอานี้ออกไปข้างนอกนะ
ไอ้จับมองห่วงมันเดี๋ยวจับมองห่วงแล้วจูงไปดูมันไปเหรอบ่ ไปลูกไป
ไปไปไปลูกไป
เดี๋ยวผมให้ดูบันท้ายครับบันท้ายดีมากโคนหันใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับ พื้นที่แคบนิดนึงนะครับวัวยังไม่เป็นเชือกนะครับ นี่วัวยังไม่ได้ฝึกนะครับนี่บันท้ายเขานะครับ บันท้ายดีมากโคนหางใหญ่มากนะครับอย่าเตะนะลูก ดูครับ
ไม่เป็นไรตัวนี้
โอ้โคนหางใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก
ไปไปลูกไป
ดูบันท้ายเออ
ไม่เดินเขาธรรมชาติเขาจะ
โอเค อ่ายืนเองเลยลูกเออ
จะเดินนั้นอยู่แล้ว
นี่ ดูครับบันท้ายแม่ไม่ แม่ไม่ดูด้วยนะครับนิสัยดีมากเลยครับแม่เขานี่เออเออยืนอย่างนั้นนะลูกนี่ครับ จะเห็นว่าบั้นท้ายกล้ามเนื้อดีนะครับตัวนี้ ตัวนี้ส้นหน่อย นี่ครับ
ไม่เป็นไรไม่ชน แม่จับเข้าไป จับเข้าไปว่าเป็นไง
พื้นที่แคบนิดนึงนะครับ
มัดมัดไปเลยสนะ
นี่ครับผม ตัวนี้สี่เดือนจะเข้าห้าเดือนนะครับสี่เดือนจะเข้าห้าเดือนนะครับ นี่หนังหนาสวยใช้ได้นะครับ กระดูกใหญ่มากนะครับลูก เค เอฟ หกแปด ท่านใดที่ผสม เค เอฟ หกแปด ไว้ก็นี่นะครับตัวอย่างนะครับตัวนี้ อันนี้แม่ครับแม่ผสมเอ่ออะไรนะ ที เค ห้าเจ็ดเก้า Lambo ที เคห้าเจ็ดเก้า
ลัมโบ้ห้าเจ็ดเก้า
ไว้นะครับ มีบุญได้ผสมนะครับเจ้านี้ <laughs> มีบุญถึง
มีมีมีบุญเพราะว่าหมอเขาบอกอยู่
มีบุญถึงได้ผสมนะครับมีบุญถึงได้ผสม
แกมานอนรออยู่นี้เป็นเป็นทั้งวันทั้งทั้งคืนนะ
อ๋อถึงผสมให้เนาะ
ครับ
อืมนี่ครับผม
แกมานอนรอ
แกครับฟาร์มนี้มีบุญนะครับได้ผสมพ่อพันธุ์ ที เค Lambo ห้าเจ็ดเก้านะครับ โอ้ใหญ่ขึ้นน่าจะแบบ บึกๆเลยนะครับตัวนี้ เพราะว่ากระดูกใหญ่นะครับ ได้อายุสักหน่อยเนี่ยรับรองครับเต็มที่เลยครับตัวนี้ อันนี้เปิดราคาไหมครับแม่ลูกหรือตัวเดียว
อ๋อยังยังครับเอาเอาเลี้ยงไว้ดูก่อนดูเล่นก่อน
ยังนะครับ เลี้ยงไม่ดูก่อนนะครับ
เลี้ยงเล่นเล่นก่อน
ตัว
พอดี ให้ยายแก้เหงาก่อนช่วงนี้
อ่าอย่าเก่งเอาแม่มันก็ผสมด้วยนะพี่เนาะ
ครับแม่ผสมก่อน
ให้ลูกดีน้ำนมดีมากนะครับวัวลักษณะนี้ ตัวนี้ก็โตขึ้นน่าจะเป็นแม่บล็อกที่ดีเลยครับเพราะว่ากระดูกใหญ่เนื้อหนังมากครับ ถ้าท่านใดต้องการเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มนี้นะครับก็อยู่ที่บ้านป่าตองตำบลโนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็สามารถโทรหาพี่หน่วยนะครับที่เบอร์โทรอะไรครับพี่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าเก้าแปด
ห้าเก้าแปด
เก้าสองเก้าเก้า
เก้าสองเก้าเก้านะครับผม
ครับ
อันนี้ก็ให้พาดูตัวสวยๆนะครับก็มีหลายตัวนะครับ หลายตัวสามารถเข้ามาดูได้นะครับเดี๋ยวมีเปิดราคานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวที่เปิดราคานะครับอันนี้ดูตัวสวยๆก่อนนะครับยังมีตัวสวยๆอีกอยู่ประมาณสองตัวใช่ไหมพี่อยู่นู่น
ใช่ครับใช่
ตัวเด็ดๆอยู่อีกสองตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวจะไล่ไปดูนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ
ไปดูตัวคอกสุดท้าย